พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์จะเอามาสอนเราทุกวันนี้เอามาจากไหน ก็เอามาจากบุคคลกันล้วนๆเลย มาคนในยุคนั้นสมัยนั้นมีความเป็นอยู่อย่างไร มีนิสัยเป็นอย่างไร แต่ความคิดความเห็นและความเข้าใจของคนยุคนั้นเป็นอย่างไร พระองค์จะเอาเรื่องของคนเหล่านี้เลย มาสอนคนอีกครั้งหนึ่ง ตามตำราต่างๆที่เราอ่านในทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องของคนเท่านั้นแหละ แต่คนในยุคก่อน ยุคเก่าๆยุคก่อนยุคเก่าก็ไม่แน่ อาจเป็นเรานี่ก็ได้คนหนึ่งในยุคนั้นสมัยนั้น แต่บัดนี้เรามาชาติใหม่เราก็หลงลืมไปเสีย การประกาศศาสนาคือประกาศเรื่องความจริงที่มีอยู่กับบุคคลแต่ละบุคคล บางคนก็เป็นคนดีบางคนก็เป็นคนที่ไม่ดี ถ้าเป็นคนที่ไม่ดี ก็อธิบายเรื่องความไม่ดีของคนคนนั่นแหละออกมาให้เห็นว่าเนี่ยคนนี้ประพฤติตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันคลาดเคลื่อนจากหลักความเป็นจริง ถ้าไปทำสิ่งอื่นใดก็ถ้าตั้งแต่ว่าสิ่งเห็นแก่ตัวทั้งหมดแต่ว่าไปฆ่าสัตว์ก็ดีลักทรัพย์ก็ดีก็คนนั่นแหละไปฆ่าสัตว์ก็คนนั่นแหละลักทรัพย์ ก็คนนั่นแหละผิดในกาม ก็คนนั่นแหละพูดเท็จพูดส่อเสียดเบียดบังต่างๆก็คนนั่นแหละกินเหล้าเมายาต่างๆเมื่อคนเป็นอย่างนี้แล้วนะจะทำอย่างไรจะให้คนเหล่านี้ให้เห็นความประพฤติของตัวเอง พระองค์จะได้ชี้แนะโทษต่างๆที่เกิดขึ้นในความประพฤติแต่ละคนแต่ละคนนั้น ว่าสิ่งเหล่านี้ทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ เพื่อให้เขาได้เกิดความสำนึกคือให้เปลี่ยนความสำนึกเพื่อเปลี่ยนความเห็นนั่นเอง ว่าตัวอย่างตัวปาณาติบาตตัวเดียวเนี่ยถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยมันมีกรรมอย่างไรบ้าง พระองค์อธิบายเรื่องกรรมของคนที่ฆ่าสัตว์นั้น ให้เขาฟังให้เขามีความกลัวในการ ได้รับผลบาปกรรมต่างๆเขาหยุดการทำชั่วนั้นเสีย หรือการลักทรัพย์ก็เหมือนกัน พระองค์ก็ต้องบอกให้ว่าการลักทรัพย์ไม่ดีอย่างไรบ้าง ก็อธิบายให้ฟัง สมมติว่าเรามีสิ่งของต่างๆเหล่านี้ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งมาลักของเราไปเสียนะเราจะเสียใจไหมเราเป็นทุกข์ใจไหม เราก็ทุกข์ใจไม่สบายใจ แต่ถ้าคนใด หรือว่าหากเราไปลักของคนอื่นล่ะ แล้วคนอื่นเขามีความทุกข์ใจเหมือนเราไหม เนี่ยให้เราเปรียบเทียบกันว่าทั้งเขาทั้งเรามีความคิดมีความเข้าใจ มันเหมือนกัน มีความเสียดายสิ่งของที่หายไปจากคนอื่นลักไป เราเสียดายอย่างไรเขาก็เสียดายอย่างนั้น นี่สัตว์ต่างๆกันเหมือนกันที่เขาไม่อยากตายเพราะคนฆ่า คนนึกถึงชีวิตเราบ้างว่าเราถ้ามีคนใดคนหนึ่งมาฆ่าเราเราจะยินยอมไหม เขาไม่ยอมกลัวตายเช่นเดียวกัน แต่สัตว์ทุกตัวที่เราที่คนทั้งหลายตามฆ่าตามเบียดเบียนกันอยู่นั้นเขาหนีไม่พ้น เพราะอำนาจหรือว่ากำลังเขายังไม่พอ การหลบตัวที่อยู่เขาก็ยังไม่พอเขายัง ยอมเสียสละด้วยความตาย ให้คนฆ่า ฆ่าเล่นก็มีฆ่ากินก็มี นี่คือว่าเขาหลีกไม่ได้ เขาเกิดตามบุญตามกรรมของเขา นี่การทำอย่างนี้ เราถือว่าสัตว์นั้นเกิดขึ้นมาเป็นอาหารของมนุษย์ มีสัตว์ตัวใดบ้างไหมที่แบบประกาศตัวว่าข้าพเจ้าเป็นไก่เป็นเป็ด อะไรก็แล้วแต่ข้าพเจ้าเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์มีสัตว์ตัวไหนบ้างประกาศมาอย่างนั้น ไม่มีเลย แต่คนก็ฉลองพูดฉลองกินเขาอย่างนี้ท่าเดียว นี่คนเราเอาเปรียบเขาอย่างนั้น แต่ถ้าว่ามียักษ์โขโมเลอะไรปรากฏตัวขึ้นในโลกนี้ว่ามนุษย์ทุกคนเป็นอาหารของยักษ์เราจะว่าอย่างไง จะตอบได้ไหมจะกลัวหรือเปล่า ก็กลัวอยู่แหละ นี่ทำไมเราไปหาฆ่าสัตว์ต่างๆมันเป็นยังไงบ้าง นั่นคนที่พระพุทธเจ้าว่าคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปมากๆเนี่ย เมื่อเกิดเป็นราชาติแต่ละคนนั้นเป็นคนที่มีอายุสั้นพลังตาย เกิดมาไม่กี่วันเดือนปีก็ตายไปเสียเพราะกรรมฆ่าสัตว์ตัวนั้นมาตัดรอนชีวิต หรือบางคนก็ไม่ถึงแก่อายุไขก็ตายไปเสียกลางคนเป็นหนุ่มสาวก็ตายไปเสียอะไรนี้เป็นต้นนั่นคือว่ากรรมของคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่ง เป็นบุคคลที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นโรค พยาธิเบียดเบียนมากมายมหาศาลเป็นโรคนั่นขึ้นมาโรคนี้ขึ้นมา คือโรคต่างๆเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการเบียดเบียนสัตว์กันเท่านั้นเลย นี่ในครั้งพุทธกาลมีพระรูปหนึ่ง ที่เป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดมาในชีวิตไม่เคยรู้จักว่าปวดคืออะไรเจ็บคืออะไรยาเม็ดหนึ่งไม่เคยได้ฉัน ก็มีครั้งพุทธกาล นี่ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีโรคภัยไม่มีในตัว เพราะเมื่อคนไม่เบียดเบียนสัตว์นั่นเอง เนี่ยสิ่งเหล่านี้เองที่ว่าพระเจ้าไปเตือนมนุษย์ว่าอย่าทำอย่างนั้นเถอะนะ เมื่อคนเราเกิดสมัยโลกนี้ให้เห็นอกเห็นใจกัน ถือว่าสัตว์ทุกตัวเกิดมาตามบุญตามคำตามกรรมแต่ละตัวสัตว์แต่ละคนเท่านั้นเอง ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติเถอะอย่าไปหาเบียดเบียนชีวิตกันเลยเนี่ย พระเจ้าพยายามสั่งพยายามสอน คือชีวิตของเราก็จะเอาแต่ดังเดียวนะเอาว่าทำยังไงจะเอาชีวิตเขามา เลือดเนื้อเสื้อเขาเข้ามาอยู่มากินแล้วก็ต้องเอาอย่างเดียว เนี่ยชีวิตเก่าๆเนี่ยเราไม่ยอมทิ้ง นี่คือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าการวางศาสนาก็ต้องวางว่า เพื่อมาสอนคนให้เกิดความสำนึก ไม่เห็นแก่ตัว จะเป็นตัวปานากับลักษณะนี่ตัวทินากับเหมือนกันตัวกามเมก็เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าจึงได้อธิบายให้ฟังว่านี่มนุษย์เรามันแตกต่างกับสัตว์เดรัจฉานบ้าง อย่าไปเลียนแบบสัตว์เดรัจฉาน พวกแมวก็ดีพวกเป็ดก็ดีพวกหมูก็ดีต่างๆเนี่ยเขาทำการธรรมศาสตร์ แต่ว่าเป็นมนุษย์เนี่ย ควรเลียนแบบสัตว์เดรัจฉานเนี่ยว่าเลวทรามที่สุด ไม่สมกับว่าเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ที่เลย ถึงจะสมถึงเราเป็นสมมติก็เป็นว่าถึงไม่เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์แค่กายแค่กายเท่านั้นเองดูเขาจริงรูปร่างกลางตัวเหมือนมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ แต่ใจเป็นอะไรเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงเรียกว่ามนุษย์สัตว์เดรัจฉานโอ คนประเภทนี้มนุษย์ประเภทนี้มันมีอยู่มากมายก่ายกองไม่เกิน พระเจ้าพยายามสอนตรงนี้ให้ว่าอย่าทำอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปเลียนแบบสัตว์ เดี๋ยวตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเราไม่รู้ตัว เนี่ย อันนี้พระเจ้าก็สอนนี่แหละ ตัวมุสาเช่นเดียวกัน ทุกคนน่ะชอบไหมมุสาไม่ชอบอ่ะ แต่ตัวเองชอบโกหกคนอื่น แต่ไม่ชอบผู้อื่นโกหกตัวเอง คนเราเป็นอย่างนั้น ไม่เอาเปรียบคนอื่นเขา นี่พยายามว่าถ้าหากว่า ความคลาดเคลื่อนในการพูดของเราเนี่ยเป็นสื่อไป ให้คนใดคนหนึ่งเกิดความเข้าใจผิดจากเราไปแล้วเนี่ยอาจตีความหมายไปได้หลายทาง เพราะคำพูดของคน ทำให้คนดีได้ทำให้คนเสียได้ไม่ดีได้เช่นเดียวกัน พยายามว่าการพูดความจริง ออกไปในสังคมเนี่ยมันเป็นสื่อสำคัญให้คนเชื่อกันได้นับถือกันได้ไว้ใจกันได้ พระเจ้าพยายามสอนในตัวนี้นะ พยายามสอนคน ก็หลักทั้งหมดเป็นตัวศาสนาอีกแหละ เป็นคำสอนนี้ก็ดี ยังสอนตัวสุราเช่นเดียวกันคือสอนไม่ควรกินเหล้าเมายาเพราะอะไรถ้ากินเหล้าเมายาไปแล้วจะเกิดความประมาท อย่างน้อยสติเราต้องเสีย ไปในความจำเราต้องเสียไป ไม่เหมือนปกติคนธรรมดา นี่คือว่าปกติส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเมื่อตายไปแล้วเนี่ยคนนั้นจะเป็นลักษณะนิสัยบ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์พิกลพิการไปหลายอย่าง อ่านหนังสือไม่ค่อยจำบ้างเป็นอะไรหลายอย่างว่าสติไม่ดี อันนี้เป็นโทษกรรมที่เคยกินเหล้าเมายามาในอดีตนั่นเอง เนี่ยสิ่งทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนให้คนอย่าประพฤติ ให้เว้นเสียไม่ว่าเวรมณีนั่นเอง พระพุทธเจ้าจะมาสอนศาสนานี่ไม่ใช่ว่าคำว่าศาสนาเป็นว่าคำสอนคือสอนเรานั่นเอง ใครก็แล้วแต่ที่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติแล้วก็พระพุทธเจ้าสอนคนคนนั้น จริงๆเรื่องของคนที่ไม่ดีนั่นแหละมาเขียนในตำราต่างๆเขียนบทนั้นเป็นอย่างนั้นบทนี้เป็นอย่างนี้ เพื่อให้คนผู้มีสติปัญญาที่ดีได้อ่านเราจะ เห็นโทษอย่างไรในสิ่งนั้นเห็นทุกข์อย่างไรสิ่งนั้นให้เขาเว้นกันเอง นี่คือว่าศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าคือว่าสอนคนให้ดี สิ่งคนที่กำลังลุ่มหลงงมงายกันอยู่พยายามสอนให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้ทำชั่วชั่วตลอด